สวัสดีครับ
ครับ
เรียนท่านนายอำเภอปราณบุรี ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ทุกท่าน และผู้ชมวิดีทัศน์ทุกท่านนะครับกับผมนายเอพรสินปริญญากำนันและผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ตำบลปราณบุรี จะมาเสนอผลงาน กิจกรรมต่างๆในรอบเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา วันที่ สิบสอง สิงหาคมวันแม่แห่งชาติพวกเราได้ร่วมกันถวายพานพุ่มทำบุญตักบาตรและพัฒนาหมู่บ้านปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อถวายแด่พระพันปีหลวง วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พวกเราได้ร่วมกันรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ณ หน้าวังไกลกังวลวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ได้มีการ ประเมินโดย คณะกรรมการประเมินระดับเขต มาประเมินสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลปราณบุรี ซึ่งพวกเราทุกหมู่บ้านได้ร่วมกันนำกิจกรรมนำเสนอ ให้แก่คณะกรรมการ โดยมีหมู่บ้านที่นำกิจกรรมต่างๆมาดังนี้
ท่านผู้ใหญ่เจี๊ยบอ่าวันนั้นนำเสนออะไรไปครับ ที่ไปรับ
ครับ คือหมู่หนึ่งบ้านเกาะคู่ก็ได้นำข้าวสับปะรดในพื้นที่ เพราะประชากรส่วนใหญ่ของหมู่หนึ่งบ้านเกาะคู่ร้อยละแปดสิบทำด้านทำด้านการเกษตร ปลูกข้าวเป็นต้น อีกส่วนหนึ่งก็ปลูกพืชผล เช่นสับปะรดมะม่วง กล้วยเป็นต้นครับ ได้ออกมาจัดนิทรรศการที่หมู่บ้าน หนองกา ครับในวันนั้นด้วยครับ
ผมผู้ใหญ่หมู่สองบ้านนาพะเนียดนะครับ ก็วันนั้นผมก็ได้มาร่วมเกี่ยวกับกิจกรรมสารสนเทศหมู่บ้านต้นแบบ ก็ได้นำสับปะรดกวน แล้วก็กล้วยกวน เพราะว่าที่หมู่ผมมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ของในหมู่บ้าน เอาวัตถุดิบสับปะรดกล้วยในหมู่บ้านมาทำเป็นแปรรูป ต่อยอดต่อส่งเสริมอาชีพกับหมู่บ้านผม ได้รับความร่วมมือจากสตรีแม่บ้านเป็นอย่างดีครับ
ครับแล้วก็ต่อไปก็หมู่สามนาห้วยนะครับอ่าวันนั้นเอาอะไรมานำเสนอครับที่เข้าประกวด
ครับก็สวัสดีครับผมผู้ใหญ่ต้อม หมู่สามบ้านนาห้วยนะครับ อ่าในวันนั้นครับหมู่สามของเราก็ได้ไปร่วมกิจกรรม ตำบลสามตนเทศนะครับที่หมู่บ้านหนองกาครับหมู่ที่เจ็ดตำบลปราณบุรี หมู่บ้านนาห้วยก็ได้นำอ่าผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม ผ้าบาติก กลุ่มน้ำพริกเผาแล้วก็ กลุ่มน้ำพริกจิ้งหรีดน้ำพริกนรกนะฮะ ได้ไปร่วมกิจกรรมที่หมู่บ้านหนองกาด้วย
ครับก็ส่วนหมู่สี่นะครับบ้านลุมโพก็นะครับนำไป ร่วมกิจกรรมในวันที่ประกวดนะครับก็ร่วมเอาน้ำพริกนะครับน้ำพริกตำตำมือนะครับไม่ได้ปั่นนะครับน้ำพริกน้ำพริกตำมือ หรือใช้ครกนะครับครกหินโบราณอยู่นะครับก็ไปร่วมเข้ารับการประเมินนะครับเพราะว่าศูนย์ของเราเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านหนองกานะครับศูนย์ สารสนเทศเนี่ยนะครับอยู่ที่หนองกานะครับเป็นศูนย์ใหญ่ของเราเราก็ได้รับการประเมินนะครับเป็นระดับหนึ่งของเขตนะครับก็โดยการร่วมไม้ร่วมมือนะครับจากตำบลปราณบุรีนะครับทั้งกลุ่มแม่บ้านนะครับกลุ่มรัฐวิสาหกิจนะครับของแต่ละหมู่นะครับไปร่วมกันรับนะครับแล้วก็ขอขอบคุณหมู่บ้านหนองกานะครับที่การ มีการลำนะครับให้กับผู้เข้ามาตรวจนะครับได้ดูแล้วครับแล้วก็ท่านนายอำเภอนะครับก็ไปร่วมรับ นะครับรับ ผู้ตรวจนะครับในโครงการนี้นะครับส่วนแต่ละหมู่นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเศรษฐกิจก็ตัวนี้ก็ผู้ใหญ่ต้อมหมู่สามตัวนี้เขามีโครงการใหม่อีกนะครับอ่ะผู้ใหญ่ต้อม
ครับตอนนี้ก็มี มหาลัยศิลปากรนะฮะได้เข้ามาที่ในหมู่บ้านครับในตำบลปราณบุรีด้วยคือหนึ่งมหาลัยหนึ่งตำบลครับโครงการ ยู ทู ที นะฮะได้มีนักศึกษามีบัณฑิต ทั้งหมดอ่าห้าคนและมีชาวบ้านห้าคนนะฮะ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมอาจารย์จากมหาลัยสามท่านนะฮะ ก็มีมาทำกิจกรรมก็คือส่งเสริมด้านน้ำพริกจิ้งหรีดนะ ทำเป็นน้ำพริกนรกนะฮะ อย่างที่หนึ่งนะฮะและอย่างที่สองคือทำดิน ดินปลูกต้นไม้นะฮะจากมูลจิ้งหรีดนะครับก็ตอนนี้ก็ได้เริ่มทำกันแล้ว
ครับแล้วก็อีกเรื่องนะครับก็หมู่บ้านหนองกานะครับเป็นหมู่บ้าน ดีเด่นระดับ ประเทศนะครับก็มีการศึกษาดูงานนะครับก็ก่ออ่ะผู้ใหญ่กอยนะครับเอาสักนิดนึงนะครับมาดูงานกันกี่วันนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายพยุงคุณทวีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด นะครับ ก็ทางหมู่บ้าน ก็ได้ร่วมกิจกรรม ของตำบลร่วมกับกลุ่มสตรีแม่บ้านได้นำ ผลไม้กวน ผลไม้แปรรูปนะครับแล้วก็ไม้ฝาด ดอกหญ้าไม้ฝาดทางมะพร้าวนะครับผ้ามัดย้อมผ้าเช็ดเท้านะครับกลุ่มก็มี หลายสู้และหลายกลุ่มด้วยกันที่มาร่วมกิจกรรมใน วันนั้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางท่านกำนันและผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่ที่นะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมใน ตำบลของเราได้มี ได้ผ่านระดับ เขตนะครับต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ
ครับหมู่บ้านหนองกานะครับก็นะครับมีผลงานยอดเยี่ยมนะครับอ้าวทีนี้ท่านกำนันสรุปผลงานของตำบลอีกทีครับท่านกำนัน
ครับเดี๋ยวเอาด้านสิ่งให้ความสงบและ เรียบร้อยนะครับ ด้านความปลอดภัยนะครับเชิญผู้ใหญ่เจี๊ยบ
ทางด้านความสงบเรียบร้อยในหมู่หนึ่งบ้านกอกคู่ก็ได้จัดชุดรักษาความสงบหมู่บ้าน โดยมีชุดชรบของเราประมาณ สิบสาม นาย ออกลาดตระเวนแนวติดต่อระหว่างหมู่หนึ่งทิศเหนือติดตำบลเขาน้อย ทิศใต้ติดหมู่หนึ่งตำบลศิลาลอย ทิศตะวันตกติดหมู่หนึ่งตำบลหนองแต้ม ในเดือนละสองครั้งได้ออกปฏิบัติหน้าที่ แต่เราไม่ได้ระบุวันว่าจะเป็นวันไหนเพื่อความสงบเรียบร้อยของชาวบ้านในยามวิกาลครับ ขอบคุณครับ
ครับนอกจากนี้นะครับตำบลปราณบุรีของเรายังมีถนนคนเดินตลาดเมืองเก่าปราณบุรีนะครับ ซึ่งอยู่ในเขต บ้านตลาดบนด้านสถานีรถไฟปราณบุรีนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งเศรษฐกิจเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนนะครับ เราก็มีการปรับภูมิทัศน์ ส่งเสริม การท่องเที่ยวนะครับ การเดินทางไปมาหาสู่จัดหาที่จอดรถให้สะดวกปลอดภัยนะครับ ซึ่งเราพยายามทำทุกอย่างให้มัน เข้าที่เข้าทางให้เป็นที่ไว้วางใจของนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาตำบลปราณบุรีของเรานะครับ แล้วก็ ในเดือนนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่จบหน่อยหมอละ